ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี
ผิวสวยมากติดทุกช่อเลย ท่านใด ทำผลไม้ท่านใดมีปัญหา ประสบ ความเสียหายนะฮะตัวนี้เป็น อีกตัวหนึ่งทางเลือกตัวหนึ่ง RD 2551 ติดเยอะมาก แล้วก็ผิวสวยด้วย อ่ะมาดูทุเรียน50 ปีเสื่อมโทรมนะ ก็ งามได้เพราะ RD 251 ตัวนี้มีปัญหา ไฟท็อปเชอร่า รากเน่าโคนเน่า นะน้ำเยิ้มเลยนี่รอยเอา ขวานเอามีดมาถาก นะ ก็ไม่หายแล้วก็พวก อีแปะอะไรก็เยอะมากเลย นะครับแล้วก็ตามด้วย ผล ทุเรียน50 ปีนะเสื่อมโทรมก็ใช้ RD 251 วันนี้ผมอยู่ที่วังจันทร์ จังหวัด ระยอง ฮิ อ่ะมาดูเลยเนี่ยส่วนนี้ผมตามดูแลรักษานะจากที่ยืนต้นตายอายุ50 กว่าปียืนต้นตายยืนต้นตายยืนต้นตาย นะ ตอนนี้เป็นแบบนี้ละ เห็นติดลูกละ แบบนี้ โอเค นี่ ดูต้นโทรมๆนะ ปัญหารากเน่าโคนเน่า แมลงต่างๆ เพี้ยไฟเพี้ยไก่แจ้ นะ แล้วก็พวกอีแปะพวกไลเคนอะไรเกาะเนี่ย ตัวเดียวจบ โปรตีนผึ้งทำวิจัยสะอาดสะอาดที่ได้ รับการยอมรับ โอเคครับ ผมบายนะวันนี้พบกัน 065 213 2112 ผมคุณประพันธ์โทรมา 065 213 2112 ครับ ขอบคุณครับ
ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา